สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลงลึกในเนื้อหาจากเอกสารที่เราได้รับมานะครับเอ่อในบทที่ สี่ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องสำคัญมากๆ ก็คือระบบงานอนุญาต หรือที่เรียกกันติดปากว่า พี ที ดับเบิลยู นะครับ Permit to Work ระบบนี้เนี่ยเป็นหัวใจเลยนะครับสำหรับการควบคุมงานที่มีความเสี่ยงสูงๆ อย่างเช่นงานในที่อับอากาศ หรือว่างานที่เกี่ยวกับความร้อนเกี่ยวกับไฟฟ้าอะไรพวกนี้ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจกันว่า พี ที ดับเบิลยู นี่มันคืออะไรทำไมมันถึงสำคัญ แล้วเอ่อมันทำงานยังไงเพื่อช่วยให้หน้างานปลอดภัยขึ้นนะครับ จากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเอ่อจุดที่น่าสนใจคือ พี ที ดับเบิลยู มันไม่ใช่แค่เอกสารนะ แต่มันเป็นกระบวนการเลย เป็นระบบที่ต้องมีการตรวจสอบ วางแผน แล้วก็เอ่อต้องเฝ้าระวังความเสี่ยงกันอย่างจริงจังก่อนที่จะเริ่มงานได้
ใช่ค่ะ คือ พี ที ดับเบิลยู เนี่ยถือว่าเป็นมาตรการเชิงระบบที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ มันช่วยยกระดับการควบคุมความปลอดภัย จากเดิมที่เราอาจจะคุ้นเคยกับเรื่อง พี พี อี ใช่ไหมคะ จากบทก่อนๆ อันนี้มันไปถึงระดับการจัดการงาน แล้วก็ระดับองค์กรเลยค่ะ มันเป็นเหมือนกลไกที่ทำให้เรามั่นใจได้ว่า งานที่มีความเสี่ยงสูง ๆ อย่างที่ว่ามา งานไฟฟ้า งานร้อน งานในที่อับอากาศ หรือแม้แต่งานบนที่สูงนะคะ ได้รับการประเมินแล้วก็มีการจัดการความเสี่ยงอย่างเหมาะสมจริง ๆ ค่ะ
ครับ แล้วหัวใจหลักจริง ๆ ของมันคืออะไรครับ ที่ทำให้มันไม่ใช่แค่เอ่อกระดาษแผ่นเดียว
หัวใจสำคัญเลยนะคะ ก็คือตัวเอกสารอนุญาตนี่แหละค่ะ ที่จะต้องมีการลงนามรับผิดชอบกันในทุกขั้นตอนเลย ตั้งแต่ตอนประเมินความเสี่ยง การกำหนดมาตรการควบคุมต่างๆ จนกระทั่งไปถึงการอนุญาตให้เริ่มงานได้ ซึ่งใบอนุญาตพวกนี้นะคะ ก็มีหลายประเภทเหมือนกันค่ะ อย่างใบอนุญาตสำหรับงานไฟฟ้าโดยเฉพาะ หรืองานร้อน งานในที่อับอากาศ แต่ละอันก็จะมีรายละเอียด มีข้อกำหนดในการควบคุมที่มันเอ่อแตกต่างกันไปตามลักษณะความเสี่ยงของงานนั้นๆ ค่ะ
น่าสนใจครับ แล้วเหมือนเอกสารจะพูดถึงด้วยว่า เดี๋ยวนี้มีระบบดิจิตอลเข้ามาช่วย ใช่ไหมครับ อย่าง อี พี ที ดับเบิลยู ที่บอกว่าช่วยลดเรื่องเอกสารติดตามได้ง่ายขึ้น
ถูกต้องค่ะ ระบบดิจิตอลหรือ อี พี ที ดับเบิลยู เนี่ยช่วยได้เยอะเลยค่ะ เรื่องประสิทธิภาพ ความโปร่งใส ลดกระดาษไปได้เยอะ ติดตามสถานะงานก็ง่ายขึ้นด้วย แต่ว่านะคะ หัวใจจริง ๆ ของความสำเร็จเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ตัวเทคโนโลยีอย่างเดียว คือการฝึกอบรมให้คนเข้าใจ ให้เขาปฏิบัติตามได้จริง ๆ อันนี้สำคัญมาก แล้วก็ความร่วมมือที่ดีระหว่างทีมหน้างานกับคนอนุมัติ และที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างก็คือ วัฒนธรรมความปลอดภัยในองค์กรที่มันต้องเข้มแข็งด้วยค่ะ จากข้อมูลที่เขาเปรียบเทียบมาให้ดูนะคะ จะเห็นชัดเลยว่าองค์กรที่มีระบบ พี ที ดับเบิลยู ที่ดีเนี่ย จะมีความชัดเจนในการทำงานมากกว่า การควบคุมความเสี่ยงดีกว่า แล้วก็ตรวจสอบย้อนหลังได้ดีกว่าองค์กรที่ไม่มีระบบนี้เลยค่ะ
อื้อ
มมีข้อมูลเชิงลึกจากหน้างานจริง ๆ ด้วยนะครับ ที่บอกว่าองค์กรที่ใช้ พี ที ดับเบิลยู แบบทำจริง ตรวจจริงเนี่ยมีสถิติ near miss หรือเหตุการณ์เกือบเกิดอุบัติเหตุ ต่ำกว่าที่ใช้แบบแค่เซ็นให้ครบตามขั้นตอนตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยโอ้ตัวเลขนี้มันตอกย้ำเลยนะครับว่าวิธีการนำไปใช้สำคัญมากๆ ไม่ใช่แค่มีระบบไว้เฉย
แน่นอนค่ะ ตัวเลข สามสิบเปอร์เซ็นต์นี่ชัดเจนมาก ระบบ พี ที ดับเบิลยู ที่ดีเนี่ย มันเหมือนเป็นข้อตกลงกลางนะคะ ที่ทุกฝ่ายเลยทั้งคนทำงาน ผู้อนุมัติ ฝ่ายความปลอดภัย เห็นตรงกันเรื่องมาตรการความปลอดภัยที่จำเป็น ซึ่งพอทุกฝ่ายเห็นตรงกัน แล้วก็ทำตามนั้นจริง ๆ มันก็ช่วยลดอุบัติเหตุได้อย่างเป็นรูปธรรมเลยค่ะ
ๆ ครับ ฟังดูแล้วเป็นระบบที่มีประโยชน์มาก ๆ เลย แล้วในเอกสารมีข้อเสนอแนะไหมครับว่าในอนาคต ระบบนี้ควรจะพัฒนาไปทางไหนต่อ
มีค่ะ มีข้อเสนอแนะน่าสนใจหลายอย่างเลย อย่างเช่น การส่งเสริมให้ระบบ อี พี ที ดับเบิลยู เนี่ย มันเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลความเสี่ยงอื่น ๆ ได้แบบ real time เลยนะคะ เพื่อให้การประเมินมันแม่นยำขึ้นไปอีก แล้วก็มีการเชื่อมโยง พี ที ดับเบิลยู เข้ากับตัวชี้วัดความปลอดภัยหรือ เค พี ไอ ขององค์กร การจัดฝึกอบรมที่ใช้ simulation หรือสถานการณ์จำลองบ่อยๆ ให้คนคุ้นเคย แล้วก็ต้องมีทีมที่คอยสุ่มตรวจคุณภาพของ พี ที ดับเบิลยู ด้วยค่ะ ค่ะ เพื่อให้มั่นใจว่าระบบมันถูกใช้อย่างถูกต้องจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำตามระเบียบไปเฉยๆ
อ๋อ เข้าใจชัดเจนเลยครับ แต่ทีนี้ถึงแม้จะมีระบบ พี ที ดับเบิลยู ที่ดีแล้วเนี่ยเอ่อความเสี่ยงจากพลังงานอันตรายที่มันอาจจะยังค้างอยู่ในเครื่องจักรหรือในระบบ มันก็ยังมีอยู่ใช่ไหมครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเชื่อมโยงไปสู่หัวข้อถัดไปในบทที่ ห้า พอดี เรื่องการควบคุมเครื่องจักรและพลังงาน หรือ LOTO Lockout Tagout ที่จะมาช่วยทำให้มั่นใจว่าเครื่องจักรมันอยู่ในสภาวะที่ปลอดพลังงานจริง ๆ ก่อนจะเข้าไปซ่อมบำรุง
ใช่เลยค่ะ มันเชื่อมโยงกันโดยตรงเลยค่ะ ก่อนจะจบกันวันนี้ อยากจะฝากข้อคิดสำคัญจากเอกสารนี้นะคะ ที่เขาสรุปไว้ดีมากเลยว่า ระบบงานอนุญาตหรือ พี ที ดับเบิลยู เนี่ย มันไม่ใช่แค่กระดาษอนุมัตินะคะ แต่มันคือข้อตกลงร่วมกันของชีวิต ความปลอดภัย แล้วก็ความรับผิดชอบที่เรามีต่อกันในองค์กร ระบบที่ดีจริง ๆ มันต้องมีพลังในการตรวจสอบ ต้องควบคุมความเสี่ยงได้จริง ไม่ใช่แค่การเซ็นชื่อให้ครบตามขั้นตอนเฉยๆค่ะ